ขึ้นขึ้นอีกครับอันนี้ขึ้นอีกครับขึ้นอีกขึ้นอีกหนุ่มขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นแบงค์บนเลย น้องน้องช่วยช่วยมาการคนตรงนี้หน่อย เจ้าหน้าที่กรรมการคนตรงนี้หน่อย
ระวังนะครับระวังอย่าเบียดกันนะครับอย่าเบียดกันถอยหลังกันขึ้นไปนะครับจะได้เห็นชัดดี
อันนี้อันนี้อย่าเข้ามานะเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอขึ้นไป
นะครับ อ้าวถอยหลังขึ้นไปถอยหลังขึ้นไปอีกนะครับ
ขึ้นบันไดขึ้นไป
อ่าอยู่หลังหลวงพ่อได้ยิ่งดี
ครับ
นะครับหลังหลวงพ่อได้ยิ่งดีนะครับ
ข้างหลังเลยครับ ข้างหลังเลยครับ จะซ้อขึ้นไปขั้นขึ้นไปขั้นหนึ่งก่อนขึ้นไปขั้นหนึ่ง เพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับขึ้นไปขั้นแล้วก็ เอ่อบังบังซอนั่งยืนข้างหลวงพ่อดีกว่าไหม ซอซอกับเฮียยืนข้างหลวงพ่อดีกว่ายืนข้างหลวงพ่อเฮียยืนข้างหลวงพ่อดีกว่าไปแล้วก็ทางนี้เว้นว่างหมดเลยจะปล่อยโล่งตรงนี้จะได้ถ่ายมาสวยๆเฮียอ่าเฮียขึ้นนั่งยืนตรงนี้เลยแล้วก็ทางนี้ทางนี้ยืนข้างหลังเลย ยืนข้างหลังเห็นหลังลูก
อ่าถอยขึ้นไปกันนิดนึงนะครับถอยขึ้นไปกันนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ออกไปก่อนเดี๋ยวลูกออกก่อนลูกออกไปก่อน
อ่ารูปก็จะได้สวยๆนะครับแล้วเวลายืนทางด้านบนนะก็จะมองเห็นหลวงพ่อกันง่ายชัดกว่า
เออปล่อยข้างหน้านี่ว่างไว้ ไม่เป็นไร ปล่อยข้างหน้านี่ว่างไว้นะครับ
อ่าถอยขึ้นไปขึ้นไปบนบนนะครับจะได้มองเห็นชัดๆนะครับขึ้นไปบนเนี่ยจะได้มองเห็นชัดๆถ่ายรูปก็จะได้ชัดด้วยนะครับ
การกันไว้ไม่ให้คนไม่ให้คนเข้ามาเลยนะครับ ปล่อยล้มหลวมนะครับอย่ากำไว้แน่นนะครับปล่อยล้มหลวม ในขณะที่ยกองค์นะครับ ก็ทุกท่านท่องพุทโธนะครับ และถึงหลวงพ่อสำเร็จทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกท่านเลยนะครับ ขณะนี้พิธีพร้อมแล้วนะครับ ค่อยๆผ่อนตาม
เวลาในขณะนี้ ใกล้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว ขอให้ทุกท่านที่เขียน แผ่นดวงที่จะได้ฝากไว้ใต้ฐานหลวงพ่อสำเร็จ โยมก็ตั้งจิตอธิษฐาน ทำจิตของโยมทุกท่านให้ชุ่มเย็นเป็นสุข มีปิติโสมนัสใน บุญทานการกุศลทั้งหลายทั้งปวงเพื่อ ถวายเป็นพุทธบูชา ภาวนาในใจพุทโธเก้าครั้ง ทุกคนภาวนาพุทโธ
พุทโธ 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 พุทโธ
พุทโธโลเกอุปันโนพระพุทธเจ้า ได้เกิดขึ้นแล้วในโลกนะก็ถือว่า พระองค์ทรงเป็นดวงประทีปของชาวโลกทั้งหลาย บัดนี้ ทั้งหลายทั้งปวงได้พร้อมสับแล้ว ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลละเลิก จะได้ประกอบพิธี ยกองค์พระพุทธสุขโตสยามปฏิมากร หลวงพ่อสำเร็จขึ้นสู่ฐานชุกชีที่ประดิษฐาน ซึ่งเป็นองค์พระปฏิมาประธานประจำพระมหาเจดีย์และวิหารคต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง สิทธิลาภังภวันตุเต
สาธุ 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 สาธุ
ชยันโต โห ทิยา มุเลสกยานัง ทิวัฒโน เอวังตวัง โห หิชยาโสชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเก สีเตปทวิโป คาเล อภิเส เก สา ทานัง ปโต ปโม ทตินะ ปตังสุมังคลังสุปา ตังสุโห ติตังสุขโน สุโมโหโต ตติ ทัง ยามจาริสุ ปทานังกายกัมมังวาจากัมมังปทา กินังปัทากินังมโนกัมมังปณิทิเต ปัทากินา ปัทากินานิกตวานาลพันตาเท ปัทากิเน
ค่อยๆปล่อยได้เลยนะครับสายสิญจน์ค่อยๆปล่อยได้เลยนะครับ ค่อยๆปล่อยมาเลยครับ ค่อยพอตก
ดึงไปเลยดึงไปเลย
ปล่อยด้วยนะครับปล่อยด้วยนะครับ อย่าดึงไว้นะครับปล่อยมาเลยครับปล่อยมาเลยครับ
แดดร้อน
ครับท่านสาธุชนท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ ในขณะนี้องค์หลวงพ่อสำเร็จกำลังที่จะประดิษฐานณ สาธุกจีนะครับ ครับทางบนถ้าพร้อมแล้วข้างล่างวางได้เลยนะครับให้สัญญาณนะครับ สายสิญจน์นะครับขอให้เก็บไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ต้องใช้ยกช่อฟ้าอีกหนึ่งวาระครับ
ขนลุกเลย เนี่ยส่งไม่ได้แล้วเพราะเกินห้านาทีแล้ว
ครับขณะนี้องค์หลวงพ่อกำลังจะถึงพื้นแล้วนะครับ ถึงพื้นแล้วครับ
สาธุ
ครับทุกท่านสาธุครับสา
สา
ธุ สาธุ
สาธุ
สาธุอนุโมทามิ
สาธุ สามิ
ครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับในการยก พิธียกองค์พระหลวงพ่อสำเร็จนะครับก็เสร็จสมบูรณ์